สวัสดีครับผมแม็ก เสียงจ้า Channel นะครับ นี่พาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเราครับ โอ้มันนี่เกี่ยวสองคันเลยครับ เกี่ยวซอยกันเลยมื้อนี้ ต้องเร่งเกี่ยวครับเพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ เดี๋ยวฝนอาจจะมีฝนตกนะครับ โอ้เกี่ยวซอยกันเลยครับพุ่น อ๋อพุ่นอีกคันหนึ่งครับอยู่พุ่น คันหนึ่งอยู่ไกลครับมันตู้แอร์ครับ โอ้เกี่ยวเข่าครับเบิ่งครับท่อเข่าว่าเอาลงเลยครับ บ่เอาท่อเข่าลงเลย โอ้ สุดยอดครับส่วน ลุยซอยกันแล้วครับแปลงนี้ อันนี้เกี่ยวเสร็จแล้วครับ นี่เกี่ยวหลายมือแล้วนี่เกี่ยวจนเห็น ลูกเข่าขึ้นแล้วครับ <laughs> ห้องบอกกันแล้วครับ <laughs> เอ้ยมองบอกให้กันเอาท่อส่งเข่าลงครับบ่เอาลงครับนี่ นี่ครับ แน่นอนบ่ครับ เดี๋ยว แพ็คคู่เลยนะครับ <laughs> แบบว่าแม่นตู้แอร์นะครับนี่ โอ้ บ่อทอลงเลยแล้วอ่ะ เข้าเต็มแล้วครับรอบเดียวก็เต็มแล้ว เข้าเต็มแล้วนะครับเนี่ยห้อง เกี่ยวล้อไอ้รถทุกเข่ามาทุกเข่าครับรถทุกเข่าเอาเข้าไปส่งลงสีครับ นี่แหละครับรถเกี่ยวข้าวน้อยครับมันอุ้มไว้ครับนี่อุ้มมันเต็มไว้ อันนี้มัน300โลหรอครับประมาณนี้นี่ประมาณ300โลนะครับ <laughs> นี่ครับเกี่ยวกับไปกับมาร้อยรถทุกเข่านะครับ เกี่ยวแพ็คคู่นะครับ โอ้ เสียงสนั่นทุ่งเลยครับ <laughs> คันน้อยๆได้ว่าเสียงสนั่นทุ่งเลยเพิ่น เราเอาท่อลงเลย นี่ครับยืนขับอีกตั้งหากครับ นี่คันนี้เต็มแล้วครับ คันนี้เข่าเต็มแล้วร้อย เทเข่านะครับ ยืนครับยืนขับเลยครับโอ้สุดยอดครับ วันนี้รถเกี่ยวข้าวเกาหลีแพ็คคู่เลยครับ เดี๋ยวอยู่ล้อเทคเบื้องเทคเข่านะครับ โอ้เบื้องเทคเข่าแพ็คคู่เลยนะครับนี่ โอ้ เทคเข่าแพ็คคู่เลยนะครับ นั่นแหละครับคันหนึ่งเทคเสร็จแล้วครับเหลืออีกคันหนึ่งยังบ่เสร็จครับ โอ้ เจ้านี่มีรถ2 คันเลยครับ <laughs> มาเกี่ยวซอยกันเลย ทั้งคุณเป็นในอีกเจ้านึงครับเป็นตู้แอร์นะครับ <laughs> เจ้านั่นก็บอทอส่งเข่าลงกันครับ นี่เกี่ยวแปลกๆเนาะ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เข่าก็เริ่มใกล้หมดแล้วนะครับเข่าเกาหลีนะครับ ทยอยเกี่ยวเรื่อยๆเลยนะครับ บ้านเฮาก็กำลังเกี่ยวข้าวคือกันครับ บ้านเฮาเกี่ยวข้าว ข้าวดอนะครับ อันนี้ตู้แอร์ครับ เกี่ยวอยู่คันเดียวครับ คนละเจ้านะครับ นั่นคนละเจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งแพ็คคู่เกี่ยวต่อครับ คันนี้เทกเสร็จแล้วนะครับ โอ้ เกี่ยวคันเดียวครับ เพราะว่ามันเหลือน้อยเดียวครับ โอ้ คล่องตัวครับ น้อยๆ นะหมุน ฟาดฟาดฟาดเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ